เขาพระยาเดินธงอากาศดีจังเว้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าตอนนี้ ตีห้าห้าสิบนาทีนะครับ เราอยู่กัน ที่ยอดเขาพระยาเดินธงนะครับ อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ อากาศเย็นสบายมากครับเมื่อคืนเรานอนค้างแรมกันที่นี่นะครับ ก็ตื่นมารับอากาศสดชื่นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์จะขึ้นด้านหลังผมนะครับ ด้านหลังผมก็เป็นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ตอนนี้น้ำเต็มเต็มมากนะครับ เต็มมากน่าจะ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจแต่รู้ว่า ปริมาณน้ำเยอะมากนะครับ ก็ เริ่มเห็นทิวทัศน์นะครับ ตอนตอนเช้านะเริ่มเห็นทาง รางรถไฟด้านหลังนะครับ บรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยวเราจะ ชงกาแฟกันตอนเช้าจิบกาแฟกันนะครับ ก็ อยากเรียนเชิญนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ มาเที่ยวที่นี่นะครับ ยอดเขาพญาเดินธงจุดชมวิว น่าจะสวย มากๆใช้คำว่าน่าจะสวยมากๆ หรือจะใช้คำว่ามากที่สุดในลพบุรีหรือเปล่า ในในเฉพาะวิวมุมสูงนะครับ คือตอนนี้เราด้านหลังผมนี่คือเห็นหมดเลยครับ เห็นไปถึงจังหวัดสระบุรีเลยนะครับ ก็อยากเรียนเชิญมาไม่ไกลนะครับ จากตัว อำเภอเมืองลพบุรี ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ เข้ามาที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรในการเข้าพักนะครับ แล้วก็ แต่ว่า <coughs> ด้านห้องน้ำเรื่องอะไรเงี้ยครับอาจจะไม่สะดวกสบายเท่าไหร่แต่มีให้เข้านะ เพราะว่าที่นี่เป็นสำนักสงฆ์นะครับ ก็ไปอาศัยเขาทางวัดแล้วก็ด้านล่างน่าจะเป็นของของหลวงสร้างไว้ให้ครับ ก็สามารถมาได้เลยไม่ต้องบุ๊กนะครับ ไม่ต้องแจ้งล่วงหน้านะครับ มาได้ทุกวันนะครับ สามารถมาตรงไหนว่างเราก็จองจองได้เลยครับ จองคือจับจองพื้นที่ได้เลยครับ ก็อยากเรียนเชิญทุกท่านให้มาเที่ยว สวยจริงๆครับ สวยจริงๆก็ ฝากติดตามเลนไลท์หมอกของเราด้วยนะครับ ก็ไปเที่ยวที่ไหนเจอสถานที่ที่ไหนสวยงามเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศ ความสวยงาม ความประทับใจเหล่านั้นนะครับ มาฝากพี่น้อง จะได้ แบ่งปันนะครับความสุขว่ามันฟินมากๆตอนนี้อะไรเงี้ยครับ ตอนนี้อากาศที่ผมอยู่ตอนนี้น่าจะประมาณยี่สิบหน่อยๆครับ ประมาณยี่สิบนิดๆเพราะมันช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะวันนี้เราอยู่วันที่ที่ <coughs> ตอนนี้คือวันที่สิบสี่ตุลานะครับ เมื่อคืนเราค้างแรมมาที่นี่ก็ตอนเช้าเนี่ยเริ่มลมโชยเนี่ยโอ้โหควัน ได้ได้ feel มากครับได้ feel มากอากาศกำลังดีนะครับ ยังไม่ถึงกับหนาวแต่อากาศดีครับอากาศเย็นเย็นสบายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบพระด้านบนนะครับ ตอนเช้าตอนนี้ก็ พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกที่มานอนกลางเต็นท์ก็เริ่มตื่นแล้วมาเริ่มดริปกาแฟชงกาแฟกันแล้วครับ อ่าส่วนเพื่อนๆที่กำลังเดินทางมาก็มาแล้วนะครับ เริ่มขึ้นเขามาแล้วมีพี่ๆมา ทีมบิ๊กไบค์ขึ้นมาแล้วครับ บรรยากาศดีมากจริงๆนะครับ ก็มาเที่ยวกันนะครับ อยากให้มาเที่ยวกันนะไม่ ไม่มีราคาค่าจองเต็นท์ค่าที่พักอะไรไม่มีทั้งนั้นนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนเลือกเอาเลยครับเนี่ยครับ สันเขา สันเขาเขาเรียกสันเขาเนาะ ยอดริมเขาแล้วก็เนี่ยครับ มีร้านอาหารอยู่ร้านเดียวเองนะ ก็พอได้กินครับได้อยู่ได้อยู่ มีอาหารเช้าได้เลยนะครับ อยากให้มาครับ อยากให้มาจาก ตัวเมืองลพบุรีห้าสิบกิโลใกล้ๆครับขับรถแป๊บเดียว ไม่นานไม่นาน เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันด้านบนนะครับ ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เดินไม่เมื่อยนะครับ หน้าตาคนพูดก็ยับยับหน่อยนะครับ ล้างหน้าแล้วก็มาเลยครับ น้ำท่าไม่ได้อาบเลยนะครับ <laughs> อยากให้มาสัมผัสอากาศดีจริงๆ นี่จะพูดยังไงดี
ทีมงาน
นี่ทีมงานนะครับกำลังขึ้นไปมากัน วันนี้เรามากันหกเจ็ดท่านนะวันนี้ กลับไปแล้วก็มีนะมีแปดเนาะเมื่อคืนนี้แล้วก็พอดี กลับไปสองเนื่องจากมีภารกิจครับอยู่กันแยกย้ายกันตอนดึกแล้วก็ กลับบ้านไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางกันมาถึงที่ด้านบนสำนักสงฆ์แล้วน่าจะขึ้นมากราบนมัสการพระนะครับ ก็มีเพื่อนๆพี่น้องที่มาเที่ยวมาชมวิวทิวทัศน์ ขึ้นกันมาเยอะพอสมควรขึ้นมาก่อนหน้าผมก็มีนะเพราะมีพี่ๆเขาเดินขึ้นมาก่อนนะครับ กราบนมัสการพระตรงนี้ด้านนี้กันนะครับ นี่นะครับ ถึงแล้วถึงแล้ว คือวิวสวยมากจุดไหนก็สวยนะครับสวยจริงๆสวยจริงๆ เอาละครับ เราถึงเอาละครับเดี๋ยวพามาเลาะนี่เลยครับนี่นี่นี่ประมาณนี้อยู่นี่ อยากจะบอกว่ามัน Amazing มาก เนี่ยครับ โอ้ อยากให้มาเห็นเองนะครับ คือ สวย ไม่ได้อิจฉาผมนะครับเพราะว่า <laughs> ผมมาแล้ว ใครไม่มารีบมาครับ รับรองว่าโอ้ แสงแดดอ่อนๆกระทบเขื่อนป่าสัก แล้วก็มีลมเย็นๆโชยตีเข้าหน้า ไม่รู้จะพูดยังไงครับ มันดีมากๆจริงๆครับ จะมีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆมากันไปหมดครับ พาครอบครัวมาเที่ยวกัน อย่าไปใกล้เขามาก โอ้ คนเริ่มเยอะครับ นี่ครับ พี่เริ่มทานข้าวกันแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ จุดถ่ายรูปอีกหนึ่งจุดครับที่เราเดอะแก๊งเราถ่ายนี่ฮะยืน นั่ง action หล่อๆนี่คือเดอะแก๊งเรานะครับ ถ่ายโดยจันโอ๊ตนะครับ จันโอ๊ต หก อาร์ ใช่ไหม อาร์ หก หรือ หก อาร์ นะเขาเรียกอะไร อาร์ หก แสนกว่าบาทครับ นี่เป็นไงครับดูเราถ่ายทำมาอยู่นะครับตอนนี้ตึ๊ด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  นี่ครับ ผมแค่จะบอกว่าให้ทุกคนมาเองครับคือถ้าไม่มา คือถ้าไม่มามันไม่จะบอก เจ๋งมากครับต้องมาครับ เรียนเชิญเรียนเชิญนะครับ ตอนนี้เวลาอยู่เจ็ดหกโมงสี่สิบห้านาทีอากาศน่าจะประมาณสัก ยี่สิบห้าองศาโดยประมาณนะครับ แสงแดดกระทบ น้ำในเขื่อนป่าสักโอ้ ยัง โอเคนะครับเดี๋ยวถ่ายตรงนี้กันแล้วเราจะไปกราบนมัสการพระด้านนู้นอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นจุดชมวิวที่ unseen ของลพบุรีที่หนึ่งนะครับ คือจริงๆแล้วบนบนยอดเขานี่ผมว่าสวยทุกจุดนะครับไม่ไม่ใช่ว่าสวยแค่จุดเดียวตรงที่เรากางเต็นท์หรือว่าอะไรก็คือเนี่ย คนที่ชอบทำให้เขามาเลาะเที่ยวเนี่ยครับเลาะขวามือไปนะครับเป็นหน้าผาตลอดไปนี้ไหมหรือไปนู้นเรา นี่เราเดินเลาะขวาไปในขวามือผมก็จะเป็นหน้าผานะครับเป็นเขา เป็นจุดชมวิวได้ตลอดเลยนะ สวยงามครับสวยงามจริงๆสวยงามมากมาย ต้องมาครับใช้คำว่าต้องมาครับ เน้นเลยว่าต้องมานะครับ ไม่ต้องตั้งโปรแกรมนานครับคิดอะไรได้ว่างแล้วมาเลยครับ เข้าได้ตลอดเลยนะครับแต่ว่าด้านในนะจะปิดตอนหกโมงนะครับแต่ว่าด้านนอกที่ใครจะมาพักนะครับก็จะจะพักได้ตลอดนะเข้าได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย แต่ถ้าจะขึ้นมาบนเนี้ยครับตรงส่วนที่ผมเดินเข้ามาด้านในนะครับ ชั้นชั้นในเนี่ยอ่าจะปิดตอนหกโมงเย็นนะครับแล้วก็เปิดตอนหกโมงเช้า นะครับบนบนสำนักสงฆ์เนี่ยครับ ถ้าหนาวกว่านี้อีกนิดนึงน่าจะดีนะผมว่าแต่เมื่อคืนนอนก็ประมาณยี่สิบสององศานะครับ ยี่สิบสององศาก็โอเคเลยอ่ะกำลังดี ไม่ไม่ร้อนไม่หนาวแต่ถ้าคนชอบหนาวๆ อีกสักนิดนึงผมว่าน่าจะ น่าจะ ได้ควันออกปากสั่นๆกว่านี้อีกหน่อยอะไร นะครับ ก็ เก็บภาพความประทับใจก็พยายามจะสื่อถึงบรรยากาศที่มันแบบ ว้าว ไม่จะบอกยังไงดีคือมันว้าวจริงๆเลย เดี๋ยว มาถึงจุดที่ มากราบพระเนาะมานมัสการแล้วก็เดี๋ยว เอาเงินทำบุญหน่อยนะครับ ที่ใส่ตู้บริจาคร่วม ถวายค่าน้ำค่าไฟ จะมีสองจุดนะครับตรงนี้กราบนมัสการหลวงปู่ทวดไหมไม่ใช่ดิหลวงปู่ทวดไหม หลวงปู่หินหลวงปู่หิน แล้วมีพระตรงนู้นนะครับตรงนู้น เดี๋ยวก็แบ่งกันเข้า เราก็มาถึงจุดสุดท้ายครับด้านในสุดของยอดเขาพญาเดินธงนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนมัสการพระด้านหลังนะครับไปกันเลยครับลุยเลยครับ โอ้ทางเข้าสวยมากครับ นี่เป็นศิลปะของ ลพบุรีไหมครับอันนี้ใช่ไหมน่าจะใช่นะ ผมผมเคยไปปราสาทหินพนมรุ้งแบบนี้ครับ แบบนี้เลย ผมก็เรียกไม่ถูก สวยมากครับ นี่ กับนมัสการหลวงปู่หินครับนมัสการพระอาจารย์นิดนึงนะครับหลวงปู่หิน นะครับสาธุ บริจาคนิดนึงนะครับแล้วก็ไปถ่ายรูปด้านนู้นกัน เดี๋ยวผมพาไปด้านนู้นต่อนะครับ จะเป็นจุดถ่ายภาพแล้วก็ชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ เห็นนะครับหลังจาก <coughs> เรานมัสการ พระตรงนี้แล้วเราก็ ไม่รู้จะบอกยังไงดีว่ามัน มันสวย กว้างนะครับ กี่องศารอบตัวนะครับสามร้อยหกสิบองศาเลยตอนนี้ นี่นะครับผมจะพามาอีกหนึ่งจุดด้านหลังพระนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพระเหมือนกันแต่เป็นพระแกะสลักหินทรายนะครับ
ที่นี่เขาพญาเดินธง
ก็เดี๋ยวเราจะพา <coughs> ชมบรรยากาศตรงด้านลานกลางเต็นท์นะครับนอกนอกสำนักสงฆ์นะครับตอนนี้ก็คือด้านโซนนอกเนี่ยจะเข้าได้เข้าออกได้ตลอดทั้งคืนทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพอด้านในเนี่ยเขาจะปิดประตูให้เข้าออกตอนเปิดตอนหกโมงเช้าแล้วก็ปิดตอนหกโมงเย็นนะอันนี้คือด้านนอก นะครับก็สามารถนะครับผมจะพาเลาะดูลานกลางเต็นท์เมื่อคืนเดี๋ยวก็เราก็นอนบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวพาดูก็คือบรรยากาศดีมากจริงๆนะครับตอนนี้ก็ พี่ๆเพื่อนๆที่เขามากางเต็นท์ก็ตื่นกันก็ดริบกาแฟทำกิจกรรมยามเช้ากัน ชงกาแฟกินทานอาหารเช้ากันนะครับ ตอนนี้ก็มีเยอะอยู่ครับลานกางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวพาเลาะดูนะครับ นี่เจอน้องๆมาจากไหนไม่รู้ นั่งดริปกาแฟกันอยู่ ชงกาแฟกันจึ๊บจึ๊บจึ๊บนะครับ ก็มา มาแล้วก็จับจองได้เลยนะครับ ไม่มีค่าที่พักที่จับจองลานกลางเต็นท์ชอบตรงไหนมาก่อนได้ก่อนประมาณนั้นเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยก็มีร่องรอยทุกคนมากางเต็นท์กันนะครับ เนี่ยกำลังบางคนก็เก็บเก็บไปบ้างแล้ว เริ่มลงคือเหมือนกำลังผัดผัดเปลี่ยนกันครับ คนที่มาแล้วก็บางคนก็ลงไปแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีเพื่อนๆสมาชิกขึ้นมาใหม่นะครับ ตลอดแนวลานกางเต็นท์เงียบมากนะครับ เมื่อคืนน่าจะมีกันอยู่ ผมว่าไม่น่าจะเกินห้าสิบหลังนะครับ ไม่เกินห้าสิบหลังเมื่อคืน แต่ว่าด้วยด้วยพื้นที่ไม่ได้กว้างมากครับ ไม่สามารถรองรับได้แบบหลายๆร้อย เพราะว่าด้วยจุดจอดรถอะไรเงี้ยครับนะครับ ก็ไม่ได้สะดวกสบายเท่าไหร่แต่ว่ายังคงเป็นเป็นธรรมชาตินะครับนะครับ ยังมีบางเต็นท์ก็ยังไม่ได้เก็บ คงความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ <coughs> รถเล็กระวังนิดนึงครับ อย่างอย่างผมมาเมื่อคืนเนี่ยผมผมผมเองก็มารถเก๋งแล้วก็แบบเกือบเกือบโดนอะไรหิน หินชนชายสเกิร์ตเหมือนกันครับ เพราะว่ามันที่มันต่างระดับต่างระดับเยอะมากนะครับเนี่ยก็พามาชม ลานกลางเต็นท์นะครับ อันนี้เป็นป่าไผ่เลยครับ บรรยากาศดีมากจริงๆนะครับ ป่าไผ่เมื่อคืนเต็นท์พี่ๆที่อยู่ข้างผมที่มาจากปทุมก็โดนปลวกโยมตีครับ ปลวกลุกเต็นท์ต้องย้ายเต็นท์กันตอนกลางคืนเลยครับ เพราะว่าปลวกปลวกกัดเต็มเลยครับ นี่ครับ โอ้บรรยากาศ เหมือนอยู่ในป่าในเขาจริงๆครับ อยู่กลางป่ากลางเขาก็เลย